เทศธรรมะป่าไม่ได้ตั้งนะโม ระลึกนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็อธิบายไปเลยทีเดียว ท่านผู้ฟังก็กรุณานั่งตามสบาย ทำความสงบใจ ไม่ต้องประนมมือก็ไม่เสียความเคารพ ขอให้ใจเคารพธรรมอยู่ภายในภายในความรู้สึกคือใจ หรือไม่ใจส่งไปในที่ต่างๆตามปกติของใจ ซึ่งคิดไปอย่างนั้นเสมอ ในขณะที่ฟังธรรม ขอกรุณาให้ ความรู้สึกคือใจนั้นอยู่กับตัวการฟังเสียงอัดเสียงธรรม ก็จะชัดเจนขึ้น จิตเมื่อได้รับความสัมผัสจากธรรมอยู่โดยสม่ำเสมอไม่มีอะไรเข้ามาแทรก จิตไม่มีทางที่จะแยกออกไป สู่อารมณ์ภายนอกเพราะความสัมผัสแห่งธรรมสืบเนื่องกันอยู่โดยลำดับแล้ว ใจก็จะมีความสงบลงไป ใจที่สงบลงไปนั่นแหละ เป็นสิ่งที่เรา จะให้เรารู้ ความแปลกประหลาดของใจ ถ้าไม่มีความสงบเลย ความแปลกของใจก็ไม่มี เราผ่านโลกมานาน ทุกๆคน พอได้โผล่ออกมา สู่ความเป็นมนุษย์ ก็เริ่มผ่านโลกมาโดยลำดับ จนกระทั่งถึงบัดนี้ เป็นเวลาหลายหลายเดือนหลายปี สิ่งที่เกี่ยวข้อง กับความรู้สึกของเรา คือใจนี้ เราก็ได้รับทราบมาโดยลำดับ ทั้งดีทั้งชั่วทั้งได้ทั้งเสียทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งสรรเสริญสรรเสริญนินทา เพราะโลกเต็มอยู่ด้วยสิ่งเหล่านี้ ทีนี้การเรียนธรรมการศึกษาธรรมการปฏิบัติธรรมเพื่อผลประโยชน์อะไร นี่เป็นปัญหาอันหนึ่ง ที่ควรจะ คิดอ่านกัน เพราะศาสนานั้นตามหลักธรรมท่านก็กล่าวไว้แล้วว่าเป็นคู่ควรแก่มนุษย์ ยิ่งกว่าภูมิใดๆทั้งหมด แม้พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้แต่ละองค์องค์ก็ต้องมาตรัสรู้ในแดนแห่งมนุษย์นี้ ไม่ไปตรัสรู้ที่อื่น การประกาศสอนธรรมก็สอนลงที่แดนแห่งมนุษย์ ก่อนอื่น แล้วแสดงอย่างเปิดเผยก็แสดงแก่มนุษย์ แสดงทุกแง่ทุกมุมตลอดถึงอากัปกิริยาทั้งกายทั้งวาจา ตลอดถึงใจที่คิดเกี่ยวกับโลกก็คือโลกมนุษย์ เป็นผู้ที่ได้เปรียบบรรดาโลกทั้งหลายอยู่มากเกี่ยวกับเรื่องศาสนธรรมคือศาสนา แล้วที่นี่ศาสนา กับเรามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้าง ความรู้สึกของเราในบางครั้งหรือบางราย จึงเห็นว่าศาสนา ไม่จำเป็นก็มี ศาสนาเป็นของจำเป็นก็มี แล้วเมื่อศาสนาไม่จำเป็นแล้วเราจำเป็นกับอะไร นี่ก็ควรเป็นปัญหาอันหนึ่งขึ้นมาสำหรับเราถ้าต้องการเหตุผลต้องการหลักเกณฑ์ต้องการสาระ คุณแก่ตนเพราะเราเกิดมาด้วยกันไม่ต้องการมาล่มมาจมมาชิบหายวายป่วงต้องการหาคุณงามความดีหรือสิ่งที่เป็น กำไร ติดตัวมาโดยลำดับหรือต้องการหลักฐานมั่นคงเป็นที่ยึดเหนี่ยว ทางด้านจิตใจของเราแม้แต่สิ่งภายนอกเรายังค้นขวาย เหมือนโลกทั่วไปก็เพื่อเป็นหลักฐานเป็นเครื่องประกันชีวิตเราเช่นตึกรามบ้านช่องหรือบ้านเรือนอาหารการบริโภคเครื่องนุ่งห่มเหล่านี้เป็นเครื่องประกันหรือเป็นเครื่อง ยึดเครื่องเหนี่ยวเครื่องอาศัยของเราทั้งนั้น โลกทั้งหลายเสาะแสวงกันถือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะร่างกายจิตใจได้อาศัยสิ่งเหล่านี้ หากไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ก็ ตั้งอยู่ไม่ได้ต้องสลายไปโดยไม่ถึงกาลเลย วันหนึ่ง เราที่ไม่เคยอดอาหารเราลองอดดูสักวันจะเป็นยังไงบ้าง เราเห็นคุณค่าของอาหารมากมายก่ายกองในวันที่เราอดอาหาร แต่ถ้ารับทานอยู่จิ๊บๆแจ๊บๆทั้งวันทั้งคืนไม่มีเวลา หิวโหยเลยนั้นอาหารก็ไม่ค่อยสำคัญ เพราะไม่ค่อยหิว เรื่องอยู่เรื่องกินเลยกลายเป็นเรื่องสนุกสนานไปเสีย ก็ไม่มีอะไรสำคัญเพราะตัวเราไม่มีความสำคัญ หาความทดสอบตนได้ยาก หากเราได้มาอดอาหารเพียงวันหนึ่งเท่านั้นอาหารจะมีความจำเป็นอย่างไรบ้าง เช่นหน้าหนาวเราลองอด ไม่ต้องห่มผ้าสักคืนหนึ่งเราจะเห็นความจำเป็นของผ้าเพียงไรเห็นคุณค่าของผ้าเพียงไร แล้วคืนหนึ่งไม่ได้นอนนี่เราจะเห็นคุณค่าแห่งการหลับนอน มากน้อยเพียงไร ถ้าหากเราตั้งข้อสังเกตในสิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรา เงินทองเข้าของที่เราใช้อยู่ในบ้านเรือนของเราเฉพาะอย่างยิ่งเงิน แม้อยู่ในบ้านก็ยังติดกระเป๋าเราอยู่ได้นี่ ออกจากบ้านไปต้องติดแนบไปเลยมากน้อยตามความต้องการของตนที่เห็นว่าจะเพียงพอกับความจำเป็น นี่หากไม่มีสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะทำยังไง ต้องการอะไรก็ไม่ไม่ได้เพราะไม่มีเงินไม่ได้ติดตัวไป สิ่งใดที่เราเห็นว่าเป็นความจำเป็นที่ต้องจะต้อง ซื้อหรือแลกเปลี่ยนด้วยเงิน แต่เงินไม่มีเสียหรือเงินไม่ได้ติดตามไปเสีย อย่างนี้ ความต้องการของเราจะมีมากเพียงไรและความจำเป็นของเราจะแสดงขึ้นมากเพียงไรในขณะนั้น แล้วเงินจะเห็นเป็นความสำคัญเพียงไรในขณะนั้นนี่ นี่เราเทียบภายนอก โลกที่เสาะแสวงกันไม่ได้หยุดได้อยู่เป็นกงจักรกันทั้งวันทั้งคืนทั่วโลกดินแดนเพราะอะไร ก็เพราะสิ่งจำเป็นเหล่านี้ธาตุขันธ์นี่เป็นเรื่องใหญ่โตมากแม้จะเล็กๆก็ตาม ภูเขาทั้งลูกไม่ได้มีความจำเป็นอะไรกับโลกนักหนาแต่ธาตุขันธ์ของแต่ละรายละรายคือของแต่ละคนนี้มีความจำเป็นต่อตนมากเพราะเป็นภาระสำคัญที่เราจะต้องรับ ดูแลรักษาคือรับผิดชอบตลอดมาตั้งแต่วันอุบัติจนกระทั่งถึงวัน สลายวายชนลงไป จะต้องได้ปฏิบัติรักษากันอยู่ เพราะเป็นความจำเป็นไม่ปฏิบัติรักษาไม่ได้นี่ เราลองหยุดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งดังที่กล่าวมานี้ เราจะเห็นความสำคัญของสิ่งนั้นมากเพียงไรต้องรู้ขึ้นภายในตัวเองเฉพาะอย่างยิ่งเช่น เราเคยรับทานอาหารวันหนึ่งสามมื้อ แล้ววันนี้ไม่รับเลยไม่รับอะไรทั้งนั้น นอกจากน้ำแล้วความหิวโหยจะแสดงขึ้นมากมายเพียงไรแล้วอาหารจะมีคุณค่ามากเพียงไร นี่ ทีนี้ย้อนเข้ามาถึง ย้อนเข้ามาถึงศาสนา ศาสนาที่ว่ามีความจำเป็น บ้างไม่จำเป็นบ้างสำหรับบุคคล หรือไม่มีความจำเป็นเลยสำหรับบุคคล นี่เรามีเหตุผลอย่างไร เราถึงได้คิดอย่างนั้น สิ่งอื่นๆเราเห็นเป็นความจำเป็นด้วยกันทั้งนั้นดังโลกที่มีความจำเป็นทั่วหน้ากันดังที่กล่าวมาแล้ว ศาสนามีความจำเป็นอย่างไรบ้าง ศาสนาก็คือเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจ หรืออาหารทิพย์ อาหารธรรม นามธรรมเป็นอาหารของใจ นี่เป็นความจำเป็น หากไม่จำเป็นแล้วพระพุทธเจ้าจะไม่ทรงปรารถนาความเป็นศาสดาเพื่อสั่งสอนโลกและพระองค์เองก็ไม่ปรารถนาเป็นความเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อพ้นจากโลกจากสงสาร ซึ่งเป็น กองทุกข์ทั้งหมดที่ มีอยู่ในสามโลกนี้ แล้วพระพุทธเจ้าพ้นจาก ความทุกข์ความทรมานในโลกทั้งสามนี้ไปได้เพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะธรรมคือศาสนา ในหลักธรรมชาติ การแก้กิเลสแก้ความยุ่งเหยิงแก้ความวุ่นวายทุกประเภท ต้องแก้ด้วยหลักธรรมที่เรียกว่าศาสนา ถ้าไม่มีอันนี้ก็แก้ไม่ได้ สำหรับทางด้านจิตใจ เราจะเอาเงินทองเข้าของไปแก้จะมีมากน้อยเพียงไรก็เป็นกองเงินกองทองอยู่เช่นนั้นกองทุกข์ก็เป็นกองทุกข์อยู่ภายในใจ กองสมบัติก็เป็นกองสมบัติอยู่ภายในใจไม่มีทางที่จะแก้ไขกันได้เลย สำหรับทุกทางใจ แต่ธรรมะนี้สามารถที่จะแก้ หรือลบล้างความทุกข์ภายในจิตใจให้หมดไปได้โดยลำดับ เพราะฉะนั้น ธรรมจึงเป็นสิ่งจำเป็นทั่วโลกดินแดนถ้าต้องการความสุขความเจริญเช่นเดียวกับโลกทั้งหลาย นอกจากจะไม่มีความรู้สึกใดๆเช่นเดียวกับหัวตอเท่านั้นศาสนาก็ไม่จำเป็นเพราะหัวตอรับศาสนาไม่ได้ ทำบาปทำบุญไม่เป็น ไปนรกสวรรค์นิพพานติดคุกติดตารางก็ไม่เป็นเพราะหัวตอ แต่เราไม่ใช่หัวตอเราเป็นคนทั้งคน เรื่องของศาสนาจึงเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเรา ถ้าเราจะพิจารณาตามทางเหตุผลในความรับผิดชอบตนเองแล้วศาสนากับเราก็แยกกันไม่ออก เราคือศาสนาศาสนาคือเรา เพราะเหตุไรถึงว่าอย่างนั้นศาสนาท่านสอนว่าอย่างไร ท่านสอนในทางที่จะเป็นเป็นไปเพื่อความปลอดภัยแก่ตัวของเราเราเองในเมื่อ การแสดงออก ว่าจะแสดงออกไปในทางใดทางดีหรือชั่ว ที่จะให้เกิดความสุขความทุกข์ขึ้นมา ต้องอาศัยแนวทางของศาสนาเป็น เครื่องพาให้เดิน แม้งั้นลำพังเรา มันก็เดินไม่ถูก คนเราต้องการความสุขความเจริญด้วยกันแต่ไปโดนเราตั้งแต่ความทุกข์ความทุกข์เพราะเหตุไร ก็เพราะเดินไม่ถูก ศาสนาจึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง คำว่าศาสนาก็ได้แก่คำสั่งสอนอันนี้พูดอย่างเผินๆว่าคำสั่งสอน แยกมาโลกแล้วไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีน้ำหนักเท่าที่ควร คำว่าศาสนาศาสนาจึงไม่ค่อยจะมีความจำเป็นสำหรับความรู้สึกของโลกว่าศาสนาจำเป็นแก่ตนเอง แต่ถ้าพูดถึงตามหลักธรรมชาติของธรรมที่คำว่าศาสนาดึงออกมาสอนโลกนี้นั้นเป็นสิ่งที่ ไม่มีอะไรที่จะเสมอได้ นั่นแหละคำว่าธรรมนั่นแหละสำคัญมาก ศาสนา ธรรม คำสอนคือดึงออกมาจาก ธรรมนั่นแหละมาเป็น คือเป็นหมายป้ายทางออกไปเป็นแบบแปลนแผนผังแสดงออกมา เป็นลักษณะท่าทางอย่างนั้นอย่างนี้นี่เป็นฝ่ายเหตุ ถ้าให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนั้นแล้วจะประสบพบเห็นผลอย่างนั้นอย่างนั้นนี่ ผลก็คือธรรมผลอันแท้จริง แล้วจิตใจของเรามีความต้องการความสุขความเจริญอยู่ตลอดเวลา และมีทางที่จะก้าวไปอยู่โดยลำดับไม่มีการยับยั้ง ว่าจะไม่ไป มาสู่ภพนี้แล้วก็ไม่อยู่ยังต้องคิดต้องปรุงเรื่องนั้นเรื่องนี้โลกนั้นโลกนี้เรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องรักเรื่องชังเรื่อง โกรธเรื่องเกลียดคิดไปตลอดเวลาไม่ได้หยุดได้อยู่กับอยู่กับตัวนี่คือตัวตัวแสวง ตัวตั้งหน้าเดินอยู่ตลอดเวลาแต่วกเวียนไปอยู่นั้นเพราะหาทางออกไม่ได้ คิดเรื่องอะไรแม้จะเป็นเรื่องความไม่ดีก็ยังต้องจำให้คิดจำให้ชอบ ให้คิดอยู่บ่อยๆแล้วก็มีความทุกข์อันเป็นผลเกิดขึ้นมาสู่ตนเสมอ หากว่ามีแนวทางแห่งธรรมเป็นเครื่องท่านสอนไว้เราจะหาอุบายละเว้นจากสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เลย มนุษย์เราจึงเป็นผู้ควรอย่างยิ่งกับศาสนา สอนให้รู้ดีรู้ชั่วรู้บุญรู้บาป รู้วิธีปฏิบัติต่อตนเอง เพราะมนุษย์มีความฉลาดยิ่งกว่าสัตว์ประเภทใดๆทั้งหมด ศาสนาจึงควรแก่มนุษย์เรา ทีนี้เราเป็นมนุษย์ทั้งคน แล้วศาสนานั้นเป็นอย่างไรกับเรา วันคืนปีเดือนล่วงไปล่วงไปล่วงไป ความรู้สึกของเรามีอย่างไรบ้างที่จะสร้างหลักสร้างฐานอันเป็นสิ่งแน่นหนามั่นคงคือสาระคุณขึ้นภายในจิตใจเราได้สร้างมากน้อยเพียงไร อะไรจะมีความสมบูรณ์ก็ตามสิ่งนั้นก็สมบูรณ์แต่อันใดที่บกพร่องเช่นสาเช่นธรรมเป็นเครื่องบกพร่องภายในจิตใจ ใจต้องจะต้องมีความบกพร่องอยู่เสมอทั้งๆที่สิ่งทั้งหลายมีอยู่ เมื่อเป็นเช่นนั้นจุดนี้เราก็ควรจะแก้ไข หรือส่งเสริมให้มีขึ้นมาก เมื่อมีขึ้นมาแล้วก็ดี ถ้ายังไม่มีก็ควรจะรีบเร่งขวนขวายสร้างตั้งแต่บัดนี้เฉพาะอย่างยิ่งจิตตภาวนาเป็นสิ่งสำคัญมาก ซึ่งจะทำให้เห็นประจักษ์ภายในจิตใจของตนเองเพราะเรื่องมีอยู่กับตัวการเกิดการตายไม่มีอยู่ในสถานที่ใดยิ่งไปกว่าอยู่ที่จิต ตายที่นี่ไปเกิดที่นั่นตายที่นั่นมาเกิดที่นี่มีอยู่กับจิตนี้ดวงเดียวเท่านั้น และการที่จะประคับประคองจิตให้ไปเกิดในสถานที่ดีคติที่งามนี้ต้องประคับประคองด้วยคุณงามความดีการประพฤติตัวให้ดี บำเพ็ญศีลธรรมให้มีขึ้นภายในจิตใจเพื่อใจของเราจะได้ยึดอันนี้เป็นหลัก ใจเมื่อมีของดีเป็นเครื่องยึดแล้วก็ไปดีอยู่ดี มีความเป็นสุขจะไปพบไหนก็ไปเถอะคนมีบุญแล้วไม่ล่มจม แต่คนมีบาปอยู่เฉยๆก็ร้อน นั่งอยู่ก็ร้อนเดินอยู่ก็ร้อนยังไม่ตายก็ร้อนตายไปก็ร้อนเพราะความร้อนอยู่กับหัวใจไม่ใช่อยู่ในที่อื่นใด สิ่งอื่นเราเคยได้ศึกษาเราเรียนเราเคยได้ค้นคว้า แต่จิตของเราซึ่งเป็นตัวแสดงละครอยู่ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอนนี้เรายังไม่ค่อยได้พิสูจน์กัน ว่ามันคิดเรื่องอะไรบ้าง มันคิดหายาพิษหรือหาภัยอะไรมาเผาลนตนเองทั้งวันทั้งคืนนี้เราไม่ค่อยได้คิดไม่ค่อยหาอุบายแก้ไขและไม่สนใจที่จะแก้ไขจึงต้องแบกแต่ทุกข์ทั้งวัน ทั้งคืนเดินเดินนั่งนอน ไม่ว่าจะเป็นชาติชั้นวรรณะใดก็ตามหลีกเว้นความทุกข์เหล่านี้ไม่ได้เพราะจิตเป็นผู้สร้างขึ้นด้วยกัน ไม่ใช่ผู้อื่นใดเป็นผู้สร้างให้ แล้วอุบายวิธีที่จะเราจะแก้ไขสิ่งเหล่านี้เราจะแก้ไขได้ด้วยวิธีใด หลักสำคัญก็ คือพยายามฝืน เมื่อทราบแล้วว่าสิ่งนี้ไม่ดีก็พยายามฝืน แก้ไขไม่ให้เป็นไปตามความอยากความต้องการนั้นประการหนึ่ง ประการสำคัญก็คือฝึกหัด จิตใจ ธรรมดาของจิตใจต้องมีความคิดความปรุงอยู่เสมอวอกแวกคลองแคลนไม่มีอะไรที่จะ คิดจะปรุงอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าใจ แต่เมื่อได้อาศัยหลักธรรมมีสติเป็นต้นและมีคำบริกรรมแห่งธรรมคำใดคำหนึ่งเช่นพุทโธหรืออานาปานสติเป็นต้นเข้าเป็นเครื่องกำกับใจให้มีสติรับรู้อยู่กับคำบริกรรมนั้นๆ ไม่เผลอไปสู่อารมณ์อื่นๆใดทั้งหมดในขณะที่ทำนั่นแหละจิตจะได้รับความสงบลงเพราะทำบทนั้นๆด้วยสติควบคุม เมื่อใจมีความสงบแล้วเราก็จะเห็นสาระคุณขึ้นภายในตัวของเราเอง แล้วเราจะได้เห็นโทษแห่งความเร่ร่อนแห่งความไม่มีหลักมีเกณฑ์ของตัว เพราะความไม่มีหลักมีเกณฑ์ถ้าเรายังไม่มีสิ่งเทียบเคียงหรือไม่ไม่มีหลักประกันบ้างเล็กน้อย มันก็ไม่ทราบอะไรดีอะไรไม่ดี มันต้องมีสิ่ง มาเทียบเคียงมาเป็นคู่แข่งกัน มีแต่ร้อนแต่ทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่วันเกิดมาไม่เคยเห็นความเย็นเลยเราก็ไม่ทราบว่าร้อนนี่มันดีหรือไม่ดี เพราะไม่มีอะไรที่จะ เป็นเครื่อง เทียบกัน หรือเป็นคู่แข่งกัน เมื่อเป็นเช่นนั้น เพื่อหาหลักเกณฑ์ เราจึงควรอบรมทางด้านจิตใจ วันเวลามีอยู่ มืดแจ้งมีอยู่ตั้งแต่เราวันเราเกิดมา ไม่เคยหายไปไหนเช่นอย่างมืดในขณะนี้วันพรุ่งนี้เช้าก็สว่างขึ้นมา นี่ไม่เคยหายไปไหนแหละ เราจะหาโอกาส กับสิ่งเหล่านี้เราได้ทุกเวลานั่นแหละ นอกจากเราไม่หา ถ้าเราไม่หาเราถึงวันเวลาโอกาสจะมีเพียงไรก็ตามความจนกรอบก็อยู่กับเรา ความจนมุมอยู่กับเรา หาเวลาเวลาไม่ได้ ถ้าเราจะแก้ปัญหานี้ให้ตกลงไปไม่มากก็ตามพอได้สะดุดใจบ้าง ก็ควรจะลุกขึ้นมา คือย้อนต่อสู้กันบ้าง วันไหนก็มีเวลาวันไหนก็มีเวลา ไม่ว่าวันนี้วันหน้าเดือนไหนปีใดที่ผ่านมาแล้วก็มีเวลา ปัจจุบันวันนี้ก็มีเวลาต่อไปอนาคตข้างหน้าก็จะมีเวลาจะไม่มีเวลาจริงๆเหรอถามเจ้าของลองดู บเวลาตายทำไมมีเวลานาน มันได้เวลามาจากไหนมันถึงได้ตายเพียงเท่านี้มันก็สะดุดใจ ในขณะที่ตายแล้วเราจะทำยังไง เห็นจะมีให้พระมากุศลธรรมากุศลธรรมาเอาเงินไปกินเฉยๆ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ให้สร้างกุศลขึ้นภายในจิตใจของตนให้มีความเฉลียวฉลาดต่อความเป็นอยู่ความเป็นไปของจิตใจ นี่แหละชื่อว่ากุศลแท้ สร้างความเฉลียวฉลาดขึ้นภายในตนให้เป็นที่มั่นใจได้ ในจุดนี้แล้วตายแล้วใครจะกุศลไม่กุศลไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรพระพุทธเจ้าสอนให้มีความฉลาดในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ตายแล้วนิมนต์พระกุศลธรรมมายกกันไปข้ามไปสวรรค์นิพพานซะจนหมดดังนั้นจะมาปฏิบัติศาสนาให้หนัก ให้ลำบากทำไม เช่นอย่างหลวงตาบัวนี่ก็เหมือนกันไม่มาบวชให้เสียเวลาเวลาลำบากลำบนเหลือเกิน ทานแล้วก็คือบวชพระผัวตาไว้สักองค์หนึ่งพอจะยกขึ้นคนไปสวรรค์ปณิพานจะให้หมด ใครตายก็กุศลธรรมากุศลธรรมาเรื่อยยกไปสวรรค์นิพพานกันทั้งหมด แต่นี้มันไม่เป็นเช่นนั้นถ้ากุศลธรรมาคือความฉลาดไม่มีอยู่ภายในจิตภายในตัวแล้วจะทำยังไงมันก็อย่างนั้นล่ะ ยกมากี่คัมภีร์ พระไตรปิฎกมาสวดกันนั้นก็เท่านั้นเนี่ย พอสวดออกจากปากนี่ต่างหากมันจะไปปำราบกิเลสตัณหาสภาพความชั่วของคน ผู้นั้นๆได้อย่างไร ทำท่านปราบกิเลสของของผู้ บำเพ็ญธรรมต่างหาก การทำบุญให้ทานในขณะที่ตายเราไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่เป็นบุญไม่เป็นกุศลถ้าจะเห็นความสำคัญยิ่งกว่านั้นก็ไปอีกว่าสร้างกุศลคือความฉลาดให้แก่ตนเสียในบัดนี้ ตายแล้วใครจะมากุศลไม่กุศลอย่าจะไปวิตกวิจารจะไปหวงไปห่วง กับข้าวที่เขาอุทิศให้ของเขาอุทิศให้สร้างให้พอตั้งแต่บัดนี้เต็มตัวไปแล้วใครจะอุทิศให้ไม่อุทิศให้ไม่สำคัญเพราะเราเต็มภูมิเราแล้วไปอย่างสบายหายห่วงนี่เป็นหลักประกันตัวได้อย่างแน่นอน เวลานี้ใจของเรามันโง่หรือมันฉลาด ความฉลาดในใจของเราทุกวันนี้มีแต่กิเลสพาให้ฉลาดทั้งนั้นเพราะฉะนั้นจึงพาให้เราจมเสมอ ด้วยความทุกข์ความลำบาก ถ้าฉลาดด้วยธรรมแล้วเราจะมีความคล่องแคล่วแกล้วกล้า มีความ ผ่องใสมีความสงบเย็นใจภายในจิตใจนี่ชื่อว่าความฉลาดในธรรม นำบุคคลให้รับความสงบสุขร่มเย็นทั้งปัจจุบันและ อนาคตข้างหน้าชื่อว่ากุศลธรรมมาพาอยู่พาไปจริงๆการเรียนให้ตามคัมภีร์โบราณนั้นไม่ได้ปฏิเสธเรียนเท่าไรก็เรียนเถิดถ้าไม่สร้างภายในจิตใจขึ้นให้มีความเฉลียวฉลาดแก้กิเลสอันเป็นตัวโง่อยู่ภายในจิตใจนี้แล้วแบกคัมภีร์ไปห้าร้อยคัมภีร์มันก็เป็นแต่คัมภีร์เนี่ยแต่กิเลสก็เต็มหัวใจเช่นเดิมไม่เห็นมีอะไรแปลกนะ พระพุทธเจ้าท่านสอนลงมาที่นี่ อันนั้นเป็นเข็มทิศทางเดิน สอนให้เข้ามาอยู่นี่ตัวกิเลสตัณหาตัวทุกข์ตัวภัยทั้งหลายมันเกิดที่ใจ เรียนก็เรียนทั้งนั้นแล้วก็ย้อนเข้ามาสู่ตัวกิเลสตัณหาอาสวะนั่นเป็นชื่อของกิเลสตัณหาอาสวะที่มีอยู่ในหนังสือนั่นเป็นชื่อ ไม่ใช่ตัวกิเลสอย่างแท้จริงไม่ใช่ตัวผู้ก่อกองทุกข์ให้บุคคลให้สัตว์ ตัวก่อจริงๆมันอยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นเมื่อเรียนรู้แล้วจึงย้อนเข้ามาสู่ที่ใจจับเอาตัวมันรู้รู้ชื่อมันแล้วตามจับตัวมันให้ให้ได้ให้ทัน ชื่อว่าผู้ฉลาด ฉลาดฆ่ากิเลส ฉลาดฆ่าความโลภความโกรธความหลงของตัวเองออกได้โดยลำดับลำดับก็ค่อยเบาไปเบาไปคนมันหนักคนมันทุกข์เพราะความโลภเพราะความโกรธเพราะความหลง ไม่ใช่มีความสุขความ สะดวกสบายเพราะความโลภความโกรธความหลงมันเป็นทุกข์เพราะสิ่งเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เป็นภัยธรรมะจึงต้องสอนให้แก้ให้ปราบปรามสิ่งเหล่านี้ให้มันหมดไปหมดไปแล้วความสุขไม่ต้องถามมันเกิดขึ้นมาเอง สร้างที่ตรงนี้จะให้ถึงเวลาเวลาเอาเขาเอาเข้าลงแล้วเคาะลงโป๊กโป๊กโป๊กรับศีลนะพ่อนะรับศีลนะแม่นะตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ไม่สนใจกับอรรถกับธรรมจะเอาศีลมาจากไหน จะไปรู้ศีลรู้ธรรมจากไหนถ้าไม่รู้ตั้งแต่ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ เราควรจะรู้แต่ตั้งแต่บัดนี้ ถ้ารู้ศีลรู้ธรรมภายในจิตใจตั้งแต่บัดนี้แล้วบำเพ็ญให้ เต็มสติกำลังตนตั้งแต่บัดนี้แล้วอยู่ไหนก็อยู่เถอะคนเรา ธรรมะพระเจ้าไม่ใช่ตุ๊กตาเป็นเครื่องเล่นของเด็กพอจะหลอกคนแต่ไปนู่นน่ไปนี่นะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นให้ทำลงไปให้เห็นประจักษ์กับตัวเอง ศาสนธรรมเป็นเครื่องประกาศท้าทายความจริงอยู่ตลอดมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จนกระทั่งบัดนี้และจะประกาศความจริงตลอดไป นอกจากจิตใจของเรามันปลอม หมดทั้งดวงความจริงแทรกไม่ได้ถ้าเรื่องความจำปลอมมันเข้ากันได้วันยั่งค่ำความโกหกหลอกลวงนี่เชื่อกันง่ายๆถ้าความจริงไม่ค่อยเชื่อ เพราะอะไรเพราะหูมันสกปรกเอาของสะอาดเข้าไปมันไม่เข้าใจมันสกปรกเอาของดีของจริงเข้าไปมันไม่รับถ้าเป็นของสกปรกแล้ว วันยั่งค่ำมันรับได้ทั้งนั้นพันกันไปเลยยิ่งกว่าแหพันลิง มีเวลานี้จิตใจของเรามันเป็นยังไง มันเป็นแบบแหพันลิงหรือมันเป็นแบบไหนเราควรพิสูจน์เรา เราเป็นผู้เรียนธรรมและปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าไม่มีความหวังอะไรจากพวกเราเลยศาสนธรรมที่ประกาศวันนี้ด้วยพระเมตตาล้วนๆเรายังไม่มีความเมตตาต่อเราแล้วก็สุดวิสัยที่ทำจะเข้าแทรกถึงใจได้และตายแล้วก็ไปบ่นกองทุกข์อยู่ในภายในจิตใจ แล้วลงนรกแล้วถึงจะไปแก้ไขกองทุกข์ในนรกมันมีเหลือปฏิคุกติดตารางแล้วจะไปแก้ไขกฎหมายเขาได้เหรือ มันแก้ไม่ได้เมื่อเข้าถึงนั้นแล้วต้องแก้ตั้งแต่ยังยังไม่ถึงตัว เช่นจะมาติดคุกเรียกแก้ตัวเสียตั้งแต่บัดนี้ แล้วไม่ตายก็แก้เสียตั้งแต่บัดนี้ชื่อว่ามนุษย์ฉลาดนี่ท่านว่ามนุษย์ฉลาดเป็นอย่างนี้ ฉลาดเอาตัวรอดฉลาดปลดเปลื้องสิ่งที่เป็นภัยแก่ตนเอง ให้มีแต่ความดีโดยลำดับลำดับวันคืนปีเดือนมันล่วงไปล่วงไปชีวิตจิตใจก็ล่วงไปล่วงไปสังขารร่างกายค่อยเสื่อมโทรมลงไปโดยลำดับลำดับมันจะเจริญไปที่ไหนนี่จะเจริญไปถึงป่าช้าเท่านั้น มีเท่านั้นโลกอ่ะ ใครจะว่าหวังมามีว่าสีว่าสุขว่าเฉลียวฉลาดขนาดไหนก็มีแต่ความสำคัญมั่นหมายเอาเฉยๆเมาลมกันเท่านั้นเองความจริง คือความเย็นใจไม่มีติดตัวแล้ววันย่างข้ามมันก็ทุกข์อยู่นั่นแหละไปพบไหนก็ไปเถอะ เรื่องความจริงก็ต้องเป็นทุกข์อยู่เรื่อยไปนั่นน่ะหาความสุขไม่ได้ไอ้ความเสกสรรปัญญาหรือความสำคัญตนเนี่ยมันหลอกเออ เราอย่าไปหลงมันหลอกมากนักให้ดูจิตใจตัวที่แบกทุกข์แบกทุกข์ตัวนี้ส่วนมากมันแบกแต่ทุกข์ให้ดูตัวนี้ตัวนี้เป็นยังไงเขาว่าเราฉลาดเราฉลาดจริงไหมอ่า ให้ดูตัวนี้มีโลกธรรมตัวนี้ถ้าดูนี้โดยลำดับลำดับแล้วมันจะสบายหายห่วงตาย แต่ก็ตายไปเถอะ ไม่ยากไม่ลำบากอะไรเลยเรื่องการเกิดการตายเป็นของของคู่เคียงกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว กลัวมันไปไหนกลัวไปไหนมันก็อยู่กับเราเราวิ่งความตายมันก็อยู่กับเรามันก็วิ่งไปตามเนี่ย เรานอนความตายก็นอนเรานั่งความตายก็นั่งเนี่ยเราเดินความตายก็เดินมันเดินไปตามเราพอถึงวาระสุดท้ายแล้วตาย เกิดการตายเป็นของคู่กันในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ให้สร้างเสียอันไหนที่จะ เป็นไปเพื่อผลเพื่อประโยชน์แก่ตนอย่าให้เสียท่าเสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนากอดกองมหาสมบัติอยู่แต่ ไม่ได้อะไรเป็นสาระแก่นฐานอะไรเลยนี่ก็รู้สึกว่ามันโง่เกินไปมนุษย์เรา พระพุทธเจ้าเป็นจอมปราชญ์ฉลาดแหลมคมที่สุดแก้กิเลสจากพระองค์ได้แล้วสั่งสอนโลกด้วยพระเมตตา เราผู้ที่รับข้อปฏิบัติจากท่านมาพูดปฏิบัติเพื่อเป็นสาระคุณแก่เราเท่านั้นเรายังปฏิบัติไม่ได้เราจะหวังความสุขความเจริญจากที่ไหนจากอะไรจากโลกไหนนะ มันไม่มีทั้งนั้นล่ะคือความหมดหวังอยู่ไหนมันก็หมดหวังถ้าไม่สร้างความหวังให้ตนเองเสียตั้งแต่ที่มีชีวิตอยู่นี่คือบุคคลฉลาดฉลาดอย่างนี้ และการแสดงธรรมนี้ก็ต้องขออภัย เช่นพุทโธพุทโธนี้ให้มีความรู้สึกอยู่กับคำว่าพุทโธ มีความรู้สึกอยู่กับนั้น เมื่อเมื่อคำบริกรรมของเราสืบต่ออยู่ ด้วย ความระลึกรู้คือสติอยู่กับงานนี้แล้ว โดยสม่ำเสมอแล้วจิตความรู้สึกที่มันเคยคิดสร้างในที่ต่างๆไม่ค่อยรวมตัวเข้ามารวมตัว จะเข้ามาสู่จุดนี้มีท่านที่ท่านเรียกว่าจิตสงบหรือจิตรวมหมายถึงอย่างนี้คือรวมตัวเข้ามา นั่นแหละการที่เราจะเห็นความแปลกภายในตัวของเราซึ่งไม่เคยเห็นมาเลยแต่ก่อน ทั้งที่จิตก็มีอยู่กับตัวแต่ไม่ทราบว่าจิตเป็นยังไงมีแต่รู้ เลยถือว่าเหมาทั้งตัวนี่ว่า ตัวเราทั้งหมดนี่ก็คือผู้รู้นั่นเอง เมื่ออันนี้มันสลายไปผู้รู้ก็หมดปัญหา มันสลายไปด้วยการเป็นลักษณะอย่างนั้น คนที่ที่ที่มีความรู้สึก หรือมีความเห็นว่าตายแล้วสูญมักจะคิดอย่างนี้ ถ้าจับตัว ตัวสำคัญนั้นไม่ได้ ตัวผู้ว่ามันตายแล้วสูญไม่ได้นั่นแหละผู้นั่นแหละผู้ไม่สูญผู้มันว่านั่นแหละ แต่มีอันหนึ่งเข้าแทรกมันหรือว่าเป็นเครื่องหนุนหลังมัน ให้เป็นความเข้าใจไปอย่างนั้น ว่า สูญ ให้สูงเลยนะทั้งที่คุณนี่ไม่สูง อันนี้เวลาเราเรียนหรือปฏิบัติอย่างนี้นั้น มันเข้าไปหาตัวจริงตามมันเข้าไปตามเข้าไป จนกระทั่งถึงตัวจริงเมื่อถึงตัวจริงด้วยตัวเองรู้ด้วยตัวเองแล้วเขาจะพูดอะไรไม่สนใจฟังเพราะความจริงก็รู้อยู่กับใจนี่แล้ว
ที่ท่านอยากกราบเรียนว่า การเดินจงกรมเดินวิธีใดถึงจะถูกนะคะ
กิริยาของการเดินจงกรมก็ เราก็เดินกลับไปกลับมา แต่ความระลึกรู้ของเราให้ ที่จิตทำงานก็ให้ทำงานอยู่ ภายในเราดังที่เคยทำเช่นกำหนดพุทโธก็เดินไปก็ให้รู้อยู่กับพุทโธ เราเดินกลับไปกลับมา ก็ถูก ในอาการของการเดิน นั่งอาจจะนั่งแบบไหนก็ได้แต่ที่ท่านนั่งขัดอะไรสมาธิหรืออะไรนั่น เพื่อความเสมอ ของร่างกายคือร่างกายของเรานี่ถ้านั่งพับเพียบอย่างนี้มันจะหนักทางด้านนี้นั่งทับทางนี้มันก็จะหนักทางด้านนี้ไม่เสมอ ถ้าเรานั่งขัดสมาธิ นี่มันเสมอ ความกดของส่วนร่างกายกับพื้นมันก็ มันเสมอกัน นี่เราจะเห็นคุณค่า การนั่ง ขัดสมาธิสมาธินี่ในเวลาที่เรานั่งนาน พอเรานั่งแล้วพอมันพอมันเหนื่อยแล้วก็พลิกเสียพลิกเสียนี่เราไม่ทราบ ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการนั่งขัดสมาธิ เวลานั่งนานๆเนี่ย มันมันลงเสมอกัน
ขณะที่ กำหนดจิตว่าพุทโธพุทโธนี้จำเป็นที่จะต้องทราบลมหายใจเข้าออกก่อน
ถ้าต้องการทราบก็ได้ก็ได้ไม่ขัดข้อง ไม่ไม่เป็นอุปสรรคต่อกัน
แต่ถ้าเรากำหนดจิตให้ทราบพุทโธพุทโธอย่างเดียวและเอาใจอยู่กับพุทโธอย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงลมหายใจเข้าออกจะไม่แต่จะเป็นการสะดวกกว่าหรือเปล่า
อันนี้ถ้าเป็นตามอัธยาศัยของเจ้าของนะถ้าเจ้าของเห็นว่าอะไรสะดวกก็ก็ให้ยึดอันนั้นไว้ อันนี้มันมันตามอัธยาศัย คือจริตนิสัยของเราไม่เหมือนกัน เห็นครับจะกำหนด พุทโธคือกำหนดลมหายใจตามด้วยพุทโธนี่ก็ได้ หรือกำหนดเฉพาะพุทโธก็ได้หรือจะสังเกตดูเฉพาะลมก็ได้แต่ส่วนมากถ้าจิตเรายังสติยังไม่ดีนี่กำหนดเฉพาะลมนี่มันไม่ค่อยจะ ยึดได้หลักเท่าไหร่ จึงต้องอาศัยคำบริกรรม